สวัสดีครับทุกคนอยู่ในช่องโปเกมอนแอนิเมชันนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องหนึ่งที่ ทุกคนน่าจะเข้าใจผิดกัน นั่นก็คือการวิวัฒนาการของโปเกมอนนะครับ คือทุกคนอาจจะคิดว่าโปเกมอนน่ะจะพัฒนาร่างเป็นเส้นตรงใช่ไหมจากแบบ พิกาชูจากพีชูเป็นพิกาชูเป็นไลชูอะไรแบบนี้ ไม่มีทางจะเป็นแบบอื่นได้ มันก็ถูกต้องครับผมนะ แต่มันก็ใช้ได้แค่ gen 1ถึง gen 6อะนะ ตั้งแต่ gen 7ขึ้นมามีการเปลี่ยนแปลง มีการเพิ่มร่างฟอร์มตามถิ่นขึ้นมา ก็คือโปเกมอนตัวเดียวกันน่ะ แต่ไปอยู่ ภูมิภาคอื่น สภาพแวดล้อมอื่น ส่งผลให้มันเปลี่ยนรูปร่างไป วันนี้ผมเลยอยากจะพาไปดู fan-made ที่เขาทำขึ้นมาเพื่อการนั้นนะครับ ก็คือเขาจะแสดงให้เห็นว่าโปเกมอนน่ะจริงๆแล้วมันสามารถ แตกแขนงการพัฒนาได้เยอะมากๆตัวหนึ่งเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีแค่3ร่างเป็นเส้นตรงอย่างเดียว ไปดูดีกว่าว่า fan-made นี้จะมีตัวอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกก็คือโกมาโซนะครับ โปเกมอนช้างของ gen 2ซึ่งตัว2ตัวบนเนี่ยของจริงนะของจริง แต่ข้างล่างเนี่ย fan-made หมดเลยนะครับ คือโคมาโซแม้ลูกศรที่มาข้างล่างอ่ะมันจะบอกว่าใช้หิน B อ่ะไม่รู้ย่อจากอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน กลายเป็นโกมาโซอีกประเภทหนึ่งแล้วใช้หินอะไรสักอย่างเนี่ยจะกลายเป็นโกมาโซสีส้มที่ยืน2ขา หรือถ้าให้ดอนแฟนเนี่ยถืออะไรสักอย่างเนี่ยผมมองไม่ชัดนะ จนมันจะกลายเป็นดอนแฟนธาตุน้ำแข็งอ่ะโอ้โหเห็นไหมน่าสนใจนะ ถ้าเป็นจริงอ่ะจะสนุกมากเลยในเกมอ่ะจริงๆนะตัวต่อไปดีกว่านะก็คือ เบสเบเตอร์นะครับเห็นไหมเขาจะดีไซน์ร่างตั้งต้นให้เป็นเบเตอร์ด้วยร่าง baby อ่ะ แล้วตรงกลางจะเป็นฟอร์มธรรมดา นะครับผมแต่ฟอร์มข้างๆทั้งหมดจะเป็นแฟนฟอร์มข้างๆก็จะเป็นออร่าแฟนออร่าฟอร์มนะครับ ส่วนไอ้ข้างนี้จะเป็น fan-made เป็นเบสเบเตอร์ร่างโคลนอ่ะมันโคลนดินอ่ะแล้วก็มีการแยกสายไปอีกตอนกลางวันเป็นทรายตอนกลางวันกับทรายตอนกลางคืนอ่ะโอ้โห ชอบนะผมชอบดีไซน์อยากให้มีจริงมากเลยอ่ะ น่าเสียดายไม่มีจริง ตัวต่อไปนี้เยอะเลยนะเนี่ย ก็คือนั่นเอง กาลากาล่านะครับผม ตัวตรงกลางก็แน่นอนว่าเป็นของจริงอยู่แล้วแหละ คือเขาบอกว่าเห็นไหมหินบีอ่ะใช้หินบีจะเปลี่ยนลูกของการูล่าเป็นกาลากาล่านะครับเห็นไหม แล้วก็จะมีแบบใช้ steel อ่ะ ไอเทม steel เหล็กอ่ะเปลี่ยนกาลากาล่าเป็นธาตุเหล็กนะครับ โอ้โห มีใช้อะไรบางอย่างที่คล้ายพิษอ่ะเปลี่ยนกาการ่าเป็นตัวสีม่วงๆใช้เทปคล้ายเหล็กเปลี่ยนกาการ่า กลายเป็นตัวคล้ายๆถือกระบอง ส่วนตัวนี้เป็นตัวธาตุผีตัวจริงนะมีจริง ส่วนกาการ่าจะแยกฟอร์มอีกไหมใช้ Dusk Stone เป็นกาการ่าเหมือนธาตุมืดธาตุผีอ่ะ หรือมีการใช้ปรับปรุง DNA อะไรสักอย่างนี่แหละเพื่อกลายเป็น คล้ายๆการูล่าน่ะ ฝั่งนี้ก็คือการูล่าที่มันแบบใช้วิวัฒนาการ Mega กับ ใช้ DNA อ่ะผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะ แต่ว่าเท่อะชอบมากเลยผมอ่ะ ตัวต่อไปนี่ก็พีเหมือนกันก็คือเนียสนั่นเองนะครับ ตรงกลางเป็นร่าง baby ซึ่งร่างนี้ก็เคยถูกดีไซน์ไว้แล้วจาก official นะผมแค่ไม่เคยเอามาใช้เท่านั้น fan-made นี่ก็เลยเอามาใช้ซะ ซึ่งถ้าลงมาข้างล่างเป็นของจริงนะเห็นไหมเป็นเนียสเป็นเปอร์เซียนเป็นของจริงเป็น aura form ไอเนี่ยนะครับผมเป็นเนียส aura form กับเปอร์เซียนร่างออโรราก็คือของจริง ส่วนข้างบนเป็น fan-made ที่เหลือเป็น fan-made หมดเลยนะครับ เห็นไหมจะมีแบบ ใช้ไอเทพมงกุฎอะเป็นเนียสเหมือนราชาซึ่งดีไซน์ดีนะ หรือจะแตกสายพัฒนาของเนียส ให้ใช้ DNA เนี่ยเหมือนกับใส่ DNA ของมิวเข้าไปทำให้มีรูปร่างเหมือนกับมิวเลยนะครับ ใช้กล่องไฟกับเปอร์เซียนกลายเป็นเปอร์เซียนสีดำ แล้วก็มีการใช้ไอเทมหัวใจหรือมีความรักเนี่ยแหละกลายเป็นเปอร์เซียนสีม่วง ใช้กล่องไฟเป็นเปอร์เซียนคล้ายๆกับเสือดาว ใช้กล่องน้ำแข็งกลายเป็นเปอร์เซียนน้ำแข็งใช้กล่องสายฟ้ากลายเป็นเปอร์เซียนสายฟ้า ใช้เขี้ยวของไอเนี่ยจำไม่ได้แล้วก็คือเป็นเปอร์เซียนสีดำ ใช้หินน่าจะหินแสงมั้งไม่รู้ดิกลายเป็นเปอร์เซียนสีเทาๆใช้ Dusk Stone กลายเป็น เนี่ยแปลกๆอ่ะตัวอะไรไม่รู้กันนะผมแล้วก็พัฒนากลายเป็นคล้ายๆกับแบ็กกี้ โอ้โหเยอะเลยนะน่าสนใจ ตัวต่อไปก็คือเนียโรโซนั่นเองนะครับผมตัวบนแน่นอนว่าของจริงนะ ลงมาก็ เป็นสายพัฒนาของจริงหมดเลยนะยกเว้นตรงกลางใช้หินบีอะไรสักอย่างนี่แหละพัฒนาเป็นเนียโรโตโนะ ที่มีดีไซน์แตกต่างของจริงไปนิดหน่อยนะครับ ส่วนตัวข้างล่างเนี่ยเป็นตัวที่ Official Design ขึ้นมานะแต่ไม่ได้ใช้จริงนะครับ แล้วก็ข้างๆเห็นไหมจะเป็นเนียวโซสีเหลืองนะครับพัฒนาเป็นสีเหลืองหมดเลย ใช้มงกุฎกับดัตโตนน่าใช่นะผมมองไม่ผิดหรือเปล่า คล้ายๆกับเนียวโซที่เป็นสายต่อสู้มากขึ้นนะครับมีอาวุธอะไรอย่างเงี้ย ตัวต่อไปนี้ผมชอบมากๆเลยถ้ามีจริงมันจะเลิศมากนะครับ ก็คือโพนิต้าเองโพนิต้ามีการแตกสายพัฒนาออกไปหลายแบบน่าสนใจทุกแบบเลยนะครับผมจะมีร่าง baby นะเป็นร่าง fan-made ใช้หินไฟพัฒนาเป็นโพนิต้า แล้วพัฒนาเป็นแกนลอบจาก official แต่ fan-made นี่ก็เพิ่มเหมือนกับหินไฟอ่ะเหมือนหินแร่ไฟอ่ะ ให้กลายเป็นแกนลอบเหมือนเพกาซัสผสมกับยูนิคอร์นอ่ะโอ้โหข้างล่างเนี่ยเห็นไหมสวยมากเลย แล้วก็มีการแตกสายพัฒนาเป็น เนี่ย เป็นแกนหลอบธาตุสายฟ้า พัฒนาดัตโตนใช้เป็นแกนหลอบธาตุผีโอ้โหใช้ DNA ใส่ DNA ของม้าเจน5เข้าไปอ่ะจำชื่อไม่ได้แล้ว เห็นไหมพัฒนาร่างได้ด้วยโอ้โหดีมากเลย ตัวต่อไปก็คือการ์ดี้ ที่เป็นตัวจริงก็คือข้างซ้ายนี่ผมเป็นตัวจริง ใช้กล่องไฟกลายเป็นวินดี้ธาตุไฟ ซึ่งมันก็ไฟอยู่แล้วป่าวะผมก็งงกันตรงเนี้ย ใช้หินน้ำหรือไอเทมน้ำทุกอย่างเนี่ยผมก็ไม่เคยเล่นเกมนะบอกไปก่อน กลายเป็นวินดี้ธาตุน้ำ พัฒนาตามภูมิภาคกลายเป็นวินดี้ธาตุน้ำแข็ง มีร่าง baby ใช้ Heart Stone ร่าง baby จะกลายเป็นวินดี้ที่เป็นตัวสีรุ้งอ่ะใช้หินสายฟ้าจะกลายเป็นวินดี้สายฟ้านะครับโอ้โห สวย ตัวต่อไปก็คือลูคาริโอ จะมีการเพิ่มร่าง baby เข้ามาเป็นร่างที่เดินสี่ขา และตรงกลางก็เป็นของจริง นะครับมีการพัฒนาร่าง Mega ด้วย พัฒนาตามถิ่นจะกลายเป็นลูคาริโอแบบฟาโรห์อ่ะเห็นไหมลงมาจะเป็นลูคาริโอแบบ ฮาวายเลยนะมีร่าง Mega ด้วย น่าสนใจ ตัวต่อไปก็คือตัวนี้นะผมนะจำชื่อไม่ได้แล้ว มอนชาร่า มอนชาร่านะครับจะมีร่าง baby พัฒนาร่างเป็น2แบบเลยนะก็คือเป็นแบบหญ้ากับแบบของจริงที่ใช้จริงอ่ะ กับโบจัมโบ้ของ Official กับ fan-made ตรงกลางเนี่ยเป็นตัวจริงที่แต่เขาไม่เคยใช้นะตัวตรงกลางเนี่ย Official design มาแต่ไม่เคยใช้ และตัวสุดท้ายก็คือตัวนี้ มาสคอตนั่นเองก็คือ วิวัฒนาการจากโปเกมอนตัวนี้นะครับผมสามารถแตกสายพัฒนาได้2แบบถ้าใช้หินแร่ไฟเนี่ยจะกลายเป็นพิกาชูธาตุไฟและกลายเป็นไลชูธาตุไฟ แต่ถ้าวิวัฒนาการตามปกติเนี่ยก็จะกลายเป็นเหมือนกับ หมาไฟกลายเป็นสิงโตไฟนะครับโอ้โห เป็นไงสำหรับเหล่าโปเกมอน fan-made แตกสายพัฒนา ซึ่งจริงๆผมว่า Official ก็เป็นอย่างเงี้ยแหละก็คือ โปเกมอนอาจจะพัฒนาตามสภาพแวดล้อมตามสิ่งที่มันได้รับนะครับไม่ได้หมายความว่าเอ้ยต้องพัฒนาร่างแบบเป็นเส้นตรง3ร่างอย่างเดียว มันหมายถึงแค่ในสภาพแวดล้อมเดิม แต่ถ้าเกิดสภาพแวดล้อมมันแตกต่างมากๆหรือมีไอเทมอะไรบางอย่างมาช่วยเนี่ยโปเกมอนก็สามารถวิวัฒนาการแตกสายได้อย่างนี้นั่นแหละ ดูอย่างนี้ใน Official ดิมี2ร่างและทั้งร่างออร่าร่างกาล่าเห็นไหม มีความเป็นไปได้สูงนะว่า fan-made นี้เป็นเรื่องจริง ก็คลิปวันนี้มีแค่นี้นะครับช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับวันนี้มีแค่นี้แหละไปละ